โอเค สวัสดี สวัสดีวันที่ 3 ครับ วันนี้เรากลับมาจากโนโบริเบสึนะครับ เรากลับมาที่ซัปโปโรนะครับ เพื่อจะเอารถมาคืนแล้ว เดี๋ยวหลังจากวันนี้เนี่ยเราจะไปนั่งรถไฟกันที่โอตารุ เดี๋ยวเราเอารถคืนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีแค่ค่า ETC card นะครับ ที่ประมาณ 7,580 เยน โอเคไปว่าปะเราจะลากไปยังไง อันนี้กวางต้องถืออย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปขึ้นรถ shuttle bus ก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตอนเราถึงที่ซัปโปโรครับไปครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีคนกลับสนามบินเยอะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวไปเจอที่ตอนขึ้น JR ที่สนามบินอีกทีเลยไปจ้ะพาแฟนเที่ยววันที่ 3 จองตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ ตั๋วอยู่ไหนนะ ตั๋วเมื่อกี้อยู่ไหนเอ้ยจองตั๋วเรียบร้อยแต่เราไม่ได้จองแบบ reserve นะครับ เราจองแบบตู้สุ่ม ตู้1 2 3ใช่ไหมเป็นตู้แล้วก็5 6ที่จะเอาไว้นั่งเอาไว้เข้าถ้า reserve จะเป็นตู้4ตู้เดียวนะครับ อันนี้คือทางที่เราจะเดินไป โอเค เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ แล้วที่นี่คือซัปโปโรแล้วครับ ที่นี่วันที่ 3ซัปโปโรที่ฮอกไกโดครับ พาแฟนเที่ยวกับ The Fan ครับ ก็ร้อนมากตอนนี้บนรถไฟ <laughs> โอเค เดี๋ยวถึงสถานีซัปโปโรแล้วเดี๋ยวขอทีพาแฟนเที่ยวครับเรานั่งรถไฟนะครับ เป็น local นะครับ เราไม่ได้นั่ง Rapid เพราะ Rapid จะมาตอน 4 โมง แต่เรานั่ง local ตอน 15:30 เรามาถึงโอตารุเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะจอดสถานีต่อไปนะครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นมินามิโอตารุนะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่เราจะลงแล้วเราจะไปเดินเล่นแถวคลองโอตารุกัน แล้วก็หาอะไรกิน ตอนนี้คือทางรถไฟอะเราลงรถไฟเส้นเนี้ยครับ มันเป็นเส้นแบบชนบทของเขาอะเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ไปดูกันที่เมืองโอตารุครับ พาแฟนเที่ยวฮอกไกโด มันมืดๆอย่างนี้นะครับ เอาจริงๆแล้ว มันเพิ่งจะ 4:30 เองอะ 4:30ของญี่ปุ่น คือแม่งมืดตื่นแล้ว แม่งเหมือน 6 โมงเย็นบ้านเราอะ <laughs> โอ้ยมาเที่ยวญี่ปุ่นมันต้องออกเช้าจริงว่ะ มันมาออกสายๆ แล้วกะว่าเดินถึงเย็นๆ มันไม่ทันแดด รูปเลิกก็คงถ่ายไม่สวยครับตอนเนี้ย นี่ไง เราได้ยินแล้วว่าเสียงนี่คือเสียงจากพิพิธภัณฑ์ดนตรีนะครับ และนี่ก็คือโอตารุ กูเห็นความเจริญสักที ไหนเดินจากไหนไปไหนนะ
ครั้งที่แล้วอ่ะเดินจากคลองอ่ะ
เออ
เข้ามาตรงนี้
เออ
แต่ครั้งเนี้ยก็คือ
เราจะเดินจากนี่ไปคลองนะ
ตรงนี้ก็เดินตรงนี้
นั่น ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ดนตรีเหรอ
ของตี
ต่อไปนี้กวางเป็นคนนำเที่ยวแล้วกัน กดเลย จะไปไหนก็เดินเอา ไปแตงกวาพานะพาเที่ยวครับ ก็อันนี้คือผมไม่ชำนาญแล้วเดี๋ยวให้แตงกวาพาแล้วกัน วันนี้วันที่3ครับ ที่ฮอกไกโดตอนนี้เราอยู่ที่โอตารุ อืม ไหนลองเล่าสิว่าที่นี่เขาเป็นยังไง
เขาก็เป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ก็จะมีกล่องดนตรีหลากหลายที่
อ่า
made in Japan
อ่า
เราก็สามารถเลือกได้บางทีก็เอาไปเก็บแก้วเก็บแหวนเก็บอะไรก็ว่าไป
อืมคือ มีแต่แบบนี้เต็มเลยนะ
ทุกอย่าง
เออ
ที่รวบรวมของกันมาอย่างนี้
โอ้ยนี่สวยจังเลย เนี่ยกระเป๋ากูไปเกี่ยว
ก็ใช่ไงพูดอยู่เดินดีๆนะ
<laughs> แล้วกระเป๋ากูเถอะต้องปลอดภัยนะเนี่ย
ถือดีๆนะ
ก็คือที่เนี่ยเขาจะถ่าย เขาจะไม่ใช่ถ่ายเขาจะเน้นขายพวกคล้ายๆถ้าแถวบ้านเราเรียก gift shop นะฮะ แถวบ้านเราจะเรียก gift shop น่าจะเรียก gift shop แต่ว่าเขามีเครื่องแบบ เครื่องดนตรีกล่องดนตรีครับไอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะที่เราได้ยินเสียงตอนนี้ครับ เยอะมากแล้วก็จะมีโซนที่เป็น gift shop นะครับ ก็คือเขาจะเป็นกล่องดนตรีแบบนี้อ่ะกวางหมุนดิหยิบมาหมุนสักอันหนึ่ง นี่แค่นี้นะครับ เฮ้ยใช่เปล่า เขาหมุนข้างล่างไม่ใช่เหรอหมุนตรงไหน โอ้ยวิ่งหมุนสวนเลน
ก็ว่าไปเอาอันเดิมดีกว่าที่เราเคยหมุน
พัง อันนี้เด็กว่าลองหมุนดูนะนี่ นี่พอปล่อยปุ๊บไม่ต้องหมุนเยอะเดี๋ยวลามาฟรีพอปล่อยปุ๊บ นี่ เป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับก็จะมีกล่องดนตรีขายจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเป็นของน่ารักน่ารัก อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้ก็คือหอนาฬิกา น่าจะเป็นร้านขายขนมอ่ะเต้
ขนมของเฉพาะที่นี่เหรอ หรือว่าไม่ใช่
ขนมไม่รู้เลยจำร้านกาแฟอ่ะ coffee อ่ะเนี่ยระหว่างทางอ่ะเป็นร้านอาหารหมดเลยคือครั้งที่แล้วอ่ะทัวร์เขาปล่อยก่อนลงตรงนู้นตรงหน้าคลองพอเสร็จเราได้ถ่ายรูปที่คลองปุ๊บแล้วเขาก็ให้เราเดินมาถึงตรงเนี้ยแล้วก็หาอะไรกินกันเองแล้วก็เดินกลับไปเจอกันที่รถบัสอันนี้คือครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นอันที่แล้วก็เดินมาจากนี่มาสุดตรงนี้
โอเค อืม อ่า เออ อ้าวเขาก็เที่ยวมืดๆกันไม่ใช่เหรอที่คลองอ่ะ
ก็คงเปิดไฟแหละมั้ง
โอเคนี่ครับพอเราเดินมาเลียบทางที่เราจะไปคลองโอโนรุอะส่วนมากจะเป็นร้านขายของฝากอะไรกว่า
อืมใช่
เออเนี่ย นี่ก็เป็นร้านขายของฝากนะครับแล้วก็เป็นร้านส่วนมากจะเป็น gift shop นะของที่เนี่ย แต่เห็นร้านขนมน่ากินอยู่นะคือเป็นเมืองติดทะเลอ่ะ คือกลิ่นทะเลคือเมืองติดทะเล
เมืองอะไรนะ
คือกลิ่นทะเลนี่หึ่งมาเลยนะก็
ที่นี่เขาไปกินชาไข่มุกกันเลยหน่อยติ๊งหน่อยมาก
นี่เขามีนี่อะไรอ่ะเนื้อวัวเหรอไม่แล้วมันไม่มีอะไรแล้วไงอ่ะลองดูอ่ะ
โอเค
ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปเส้นนี้ครับมันเป็นเส้นที่แบบว่านักท่องเที่ยวจะเยอะมาก
นี่อันนี้เป็นร้านขายไอติมนะพี่เต้เห็นไหม
เนาะ
มิฟฟี่ฟอส
คือเราก็จ้องไว้แล้วกันก่อนที่เราจะกลับเราก็อาจจะแวะร้าน
หอมไก่ทอดไหมหอมไก่ทอดไหม
เออเดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนว่าอยากกินแบบ
ก็เคยกินไก่ทอดร้านข้างหน้าซ้ายมือนู้นอะ ที่เป็นตู้อะ
อ๋อแต่มันต้องเดิน มันไม่มีร้านใช่ไหมที่เนี่ย
มีก็เป็นร้านที่กวากินซูชินั่นไง
โอ้อยากกินซูชิเหมือนกันนะ
ขวามือหน้า ที่เจ๊เลี้ยงกวาง
แพงไหม
โอ้โหไอจริงว่าแพง
น่ารักเกต
นี่ฉันกินตู้แถวเนี้ยแหละเออเนี่ย เนี่ยร้านนี้เลยครั้งที่แล้วนี่
เออ
แล้วก็ไปนั่งรอในนั้นนั่นไง
แต่มันไม่มีที่ให้นั่งกิน
มีที่นั่งรอ บาจำแม่นเกิน แต่ว่าร้านซูชิอาจจะเป็นร้านด้านขวามือ
เอาไง อ๋อเนี่ยเหรอ
เป็นร้านเหมือนแบบเป็น à la carte อะก็สั่งเป็นเซตเซตกินได้นะ
แล้วดีไหม ไป
เราก็ไม่ต้องไปสั่งซาซิมิเซตใหญ่เป็นเรือจานอย่างนั้นไง
อ๋อ
นี่อยู่แถวๆนี้แหละร้านแถวนั้นแหละ
ไปไหมล่ะ
ก็ได้นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าร้านไหน
หรือว่าจะไปลองร้านอื่นเพราะร้านนี้เคยกินแล้ว
เอ๊ะแต่เหมือนก็กินร้านนี้แต่มันปิด
อุ้ยทาโกยากิร้านแรกของที่นี่
เอออันไหน
ทาโกยากิร้านแรกของเรานี่
ไหน นี่ไม่ใช่ทาโกยากิ
เอาเหรอ นึกว่าทาโกะ
<laughs> พี่เต้ร้านก่อนน่าจะกินร้านนี้มันปิดไปแล้วปะนี่
อ๋อเออ เราไม่ใช่ร้านนู้นใช่ไหม มันไม่ได้ปิดหรือเปล่า
เก้าอี้ไม่ใช่อ่ะ
วันนี้อาจจะปิด ดูร้านไอติมเขาสิ <laughs> อ๋อเขาเป็นร้านขนม อืม ครีม เออ ดูน่ากินนะ
แช่ตู้เย็นหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆเราชอบเนี่ยเราก็ซื้อไปลองชิมก่อนนะ
นี่เขามีถุงขายหรือเปล่าอ่ะตอนนี้เราจะถึงคลองโอตารุแล้วกว่า คือที่เนี่ยเขาเน้นของ gift shop นะสัดส่วนมากนะ เนี่ย อันนี้เป็นแก้วนะครับ คือถ้ากระเป๋าเราไปเกี่ยวก็ Happy Birthday to you อ๋อโอเคจะปิดไฟก่อน อืม
ไปเรื่อยๆอะเผื่อ
อืม นี่คือคลองโอ่งอ่างนะครับ ที่เรา search ตอนแรก <laughs> นี่คือคลองโอตารุนะครับ ก็คือคลองโอตารุที่เราเดินมากิโลกว่านะครับ ก็เป็นคลองเฉยๆกลับละ ตอนนี้เรามาถึงคลองโอตารุเรียบร้อย คือมาได้บรรยากาศแต่จริงๆอยากกลับไปเดินถนนนู้นอีกนะ แต่ว่ากลับไปที่ซัปโปโรดีกว่า เราไปเดินเล่นซัปโปโรดีกว่า เดี๋ยวเราไปขึ้น ใช่ใช่มี museum เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจาก museum ปุ๊บเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์นะครับ แล้วก็กลับ ไปที่โอตารุ station แล้วก็นั่งกลับที่ซัปโปโรครับ แล้วเจอกัน ไปครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราได้อุดหนุนนะครับ นี่เห็นปะนี่เป็นขาตั้งกล้องเขาอุดหนุนlocal นะครับ เป็นลุงนะครับ เขาจะคอยถ่ายรูปให้ตรงสะพานโอโดริแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่นไม่มาปะนี่เหรอ อ่า
Thank you.
ให้いくらいくらですか
1,000.
1000 โอเค โอ้ beautiful
Thank you.
good
Nice guy, nice guy.
nice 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 มา
<laughs>
ให้
はい、just
ให้
thank you.
ให้
ありがとうございます。
เออนี่ครับ
สวยสวย
นี่คือรูปที่ลุงเขาถ่ายให้ปะ
บ้าบอคอแตก
5 นาทีเขาบอกนี่ครับ Canal โอทารุนะครับ แล้วก็มีปี อ๋อ ปีของนี่ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับ ที่ซัปโปโรกันนะครับ ไป วันนี้วันที่3กับการเที่ยวฮอกไกโดครับ กับ The Fan ครับ พาแฟนเที่ยวกับ The Fan แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวไปที่ซัปโปโรเดี๋ยวไทยที ไปครับ บ๊ายบายชุบ โอเค ทุกคนตอนนี้แหละครับ เรามาที่สวนโอโรริที่อยู่ใกล้ tower มากขึ้นนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นประติมากรรมนะผมชี้ถูกไหมเนี่ยนี่คือประติมากรรม สาวบัลเล่นะครับ <laughs> แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นป้ายซัปโปโรที่ทุกคนจะถ่ายเก็บไว้กันนะครับ นี่ก็คือ tower โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายแถวๆนู้นกัน จะเดินใกล้ถึงแล้ว แล้วนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ คือเขามีหลายล็อกนะครับออโดริปาร์คเนี่ย อันนี้คือดูดิ ดูสีต้นไม้เขาสวยนะ คือต้นไม้ที่เขาปลูกอ่ะมันเป็นต้นไม้ในเมืองหนาวครับ ในประเทศเราอ่ะ ก็จะออกเหลืองไปเลยใช่ไหมถ้าเกิดเราเจอเมืองหนาวบ้านเรานะ จะออกเหลืองไปเลย จะไม่ได้มาส้มแบบนี้ <laughs> อันนี้คือแบบ เออสีสวยโอเคเราใกล้ถึง tower แล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันไปครับ พาแฟนเที่ยวกับ The Fan ครับ ใกล้ถึงมากเลย
ผู้ร่วมชะตากรรม
นี่ไปเขียวแล้วไป โอ้ เขากำลังจัดงานคริสต์มาสเห็นปะนี่ต้นคริสต์มาสเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเงินเราเหลือเยอะแยะ <laughs> โอเคไหมขึ้นเถอะขอร้องแหละ
อะไรเดี๋ยวมาพูด
<laughs> เอาไปเร็ว นี่อู้ตายแล้วตายแล้วสวย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ tower แล้วครับซัปโปโร tower คือ ทำไมนะ ประเทศไทยมันถึงไม่ทำแบบนี้บ้างวะ พอจะทำขึ้นมาก็ต้องเป็นงานของเอกชนนะ ถ้าเกิดเป็นเทศบาลทำหรือว่าเป็นรัฐทำเนี่ย โดนด่าตายห่าว่าทำไปทำไม นี่ครับ นี่คือ tower ที่ เออมันจุดท่องเที่ยวของเขานะ ทุก tower ของเมืองเขาเป็นจุดท่องเที่ยวหมด แล้วบ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองท่องเที่ยว แต่ไม่ยอมทำจุดท่องเที่ยวบอกทำแล้วเรืองบประมาณ <laughs> โอเคเขาหอมอะไรอ่ะ นี่ครับนี่คือเหมือนเขาจัด เป็นร้านอาหารอยู่ข้างใต้นี่เรายังไม่กินข้าวนะนี่กว่า เรากินอะไรรองท้องกันไหมที่เนี่ย โอเค โอ้ตุ๊กตา อันนี้ครับ นี่คือของฝากข้างล่าง tower ของเขาอะ อ่ะอันนี้ฮาโลวีนเขาบอกว่าเขาจัดงานวันฮาโลวีน อันนี้เทศกาลวันฮาโลวีนของเขา เราต้องไปจ่าย ข้างบนไป Main restroom เป็น ticket เออ น่าซื้อว่ะ เนี่ยแม่เหล็กซัปโปโรอ่ะ ซื้อดีกว่า อันเท่าไหร่อ่ะ330 เยน อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดซัปโปโร เออ น่าซื้อเข็มกลัดป่ะ เข็มกลัดกับแม่เหล็ก ไม่เอา <laughs> อ่ะ อันนี้ก็คือยังไม่ใช่ชั้นบนนะครับ นี่คือชั้น3ของที่นี่นะ แล้วก็อันเนี้ยเขาก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ แล้วก็มีตู้ชักกระป๋องตู้หยอดเหรียญ ขี้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวต้องโดนของฝากที่นี่แหละ ของฝากข้างบนนี้น่ารักมาก <laughs> น่ารักเกิน ว่านี่อะไรอ่ะ ฮะ ถุงเท้า ถุงเท้ารูปชินจัง My Melody เหรอโหเพียบเลย
กิฟอันเนี้ยเขาฮิตกัน
คลิปเหรอคลิปอะไรอ่ะ
คือผม
อ๋อติดผม นี่ฮะตั้งแต่มาที่นี่ยังไม่ได้ เสี่ยงชากระปองเลยนะ เหรียญของแท้นะฮะนี่ดูนะฮะคมนะฮะ คมมากนะครับดูจาก รอยตัดนะฮะ เหรียญนี่เขาให้ดูจากรอยตัดนะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับนี่แท้แน่นอนครับดูตาเปล่าแท้แน่นอนนะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับตั๋วละคนละ 1,000 เยนนะครับถ้าเกิดอายุ15ขึ้นไป โอเคใช่ กระโดดใช่ไหม นี่อันว่าอ่ะ นี่ครับตั๋วละ 1,000 เยนต่อคนก็ไม่แพงนะ200เพื่อจะขึ้นไปด้านบน กดขึ้น นี่แองกวาตื่นเต้นไหมจ๊ะครั้งแรกนี่ ถึงเธอจะเคยมาแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นใช่ไหมจ๊ะ นี่ฮะนี่ก็คือเราสามารถเดินขึ้นไปได้นะกว่าไปปะขาลงเราเดินลงปะนี่ นี่คือด้านบนนะจ๊ะ โอเค เนี่ยนี่คือโอโดริปาร์คนะที่เราเดินผ่านมานู่นเราเดินจากนู่นน่ะเสาเข็มนู่นน่ะ โอ้นี่สูงมากนะครับตอนนี้ ถ้าทางโน้นจะเห็นคลีนก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกโป่งบางหน่อย นี่โหยกว่า นี่แท้ตาเปล่าเลยนะ นี่ แท้ตาเปล่าเลย เหรียญนี่ดูที่ตัวตัด <laughs> อันนี้คมมากนะฮะเหรียญคมคมกว่าข้างล่างอีกนะฮะ โอ้ราคา700 เยนนะครับเป็นเหรียญซัปโปโรอุ้ยแต่อยากได้อะกว่า แต่เหรียญละ140อะ ฮะ ก็คืออ่ะก็ถือดิ อันนี้เราอยู่ชั้นมันชั้นบนได้อีกปะ
บนแล้ว
เหรอโอเค นี่เหมือนชั้นบนของที่นี่นะครับจะหยอด100 เยน
ไปเหรอ
นี่เดี๋ยวเราจะซื้อเหรียญตาเปล่ากลับไปนะ อยากได้เก็บไป เป็นเหรียญคอยในกระเป๋า700 เยน
ไปดู
ฮะอันนี้ไหนโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันไปครับ
คือมาเคยซื้อตัวนี้ไป
คือเขาจะบอกจุดว่าเนี่ยนะอันนี้จะเป็นบอกว่าอะไรคือตึกอะไรเนี่ยครับ ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ ทำบุญศาลเจ้าเหรอ ไม่ยอมถ่ายด้วยเอ้ยโยนไปตั้งหลายเหรียญแล้ว อันนี้คือเราต้องจ่าย300 เยนนะเพื่อจะดูแบบ เนี่ยเพื่อจะดูส่องลงไป ข้างล่างตั้งแต่แรกนู่นยาวไปถึงนู่นนะครับ แต่เรามาสตาร์ตตรง เสา นี้เขาจะให้เราทำอะไรกว่า
จะปั๊มนะ
ปั๊ มตา ของที่นี่เหรอ นี่เป็นตาปั๊มนะครับของซัปโปโรเอาดิ ปั๊มลงไป กดแรงๆ ตึ๊บ หนึ่งสองสาม นี่อึ๊บแต่มันเป็นจุด C แล้วเนี่ย แล้วจุดอื่นเรายังไม่ได้ปั๊มเลยนะฟ้า วางไปแล้วเขาก็จะปั๊มเพิ่มสีเข้ามาไง เข้าใจป่ะ นี่จุดที่เท่าไหร่
เข้าใจละ เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็ปั๊ม ใช่
เนี่ยเหรอ
นะ นี่
ขับเข้าไปอะเหรอ
ปั๊มลงไปเลยระวังครับ
ต้องอะไร
ไป อันนี้ของพี่เหมือนกัน ปั๊ม
นี่อีกอ่ะเนี่ย
ตึ๊บ ฮัลโหลมาแล้ว ไหน เขาจะวางสีให้มันไอ้นี่เหมือนกัน คนละจุดกัน อันนี้อยู่ข้างบน อ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินไปทางโน้นเพื่อได้จุดนี้ ส่วนอันนี้อยู่ข้างนอก B1 โอเค นี่มานี่คือรูปที่เขาให้เรามา yes นี่นะ
พี่เจ๊ก็เอา ตาปั๊มปั๊มหลักโลกดิ ได้ปะ
พี่ตามปั๊มข้างหน้าแล้ว นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ สีฟ้าเพิ่มมา นี่จุดอีกจุดหนึ่ง อันนี้
เออสวยว่ะ
นี่ครับปั๊มมาตึ๊บ ตึ๊บ อะไรสีอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ย ฮะ
ไหน
นี่สีฟ้า
สีชมพูนี่ไงตรงนี้
อ๋อเออตอนนี้เราเหลือสีอะไรอ่ะ
เหลือสีเขียวสีนี้แล้วสีฟ้าแล้ว สีดำแล้ว
จะ finish เป็นอันนี้
สีชมพูแล้ว
นี่ก็คืออันสุดท้ายของที่นี่นะครับ สีเขียว
เขียว
สีเขียวแล้วเราจะจบ นะมันเป็นงานศิลปะนะครับ มันจะเป็น limited edition คือของแต่ละคนน่ะเนี่ยของแตงกวาใช่ไหมก็จะมีความไม่เหมือนกันนะครับ ในน้ำหนักของสีที่กดลงไปแต่ละอัน
ของว่าสวยสุดเพราะว่าต้นไม้เขียว
นี่
ซื้อ
โอเค จบ การรีวิวของ tower นี้นะครับ เดี๋ยว นี่มีราเมงตรงนี้ด้วยนะกวา เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ นี่ไง นี่ไง ชาบูชาบูนี่ไง ตลาดปานิโจนะครับ นี่ตลาดปานิโจ เดี๋ยวแตงกวาจะไปกินปิ้งย่างแต่ว่าผมขอให้มันอยากจะกินซูชิสัก 2-3 คำซูชิปลาดิบ นี่คือตลาดปานิโจครับ ใช่ป่ะนี่คือนิโจใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราแต่ว่าเราจะเดินปิ้งย่างเราจะเดินไปทางนู้น อ่ะเดี๋ยวเรารอไฟแดงก่อนไปเดี๋ยวข้ามกันครับ ตอนนี้เราโหหอมชิบเป่งเลย ขนาดนี้ยังไม่ได้ย่างนะกลิ่นโคตรหอมเลยเออถ้าเราเดินเข้าไปจะมีร้านนั่งกินนะลองเดินเข้าไปปะ นี่อ๋อ มันเหมือนตลาด ชะหัวหินนะ เออได้ reserve แล้วอะแต่อยากกินซูชิแบบเมื่อกี้ที่เขานั่งกินสักหนึ่งจาน
ก็สั่งเขาแบบเอา take away
Open last order เราจะไปกินปิ้งย่างก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่ตลาดนิโจก็คือร้านมันมีจองมีเต็มด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปกินปิ้งย่างที่เราจะต้องเดินไปเดี๋ยวแตงกวาจะเป็นคนนำอันนี้ก็คือเราอยู่คืนสุดท้ายที่ซัปโปโรนะครับ ก็ เป็นคืนที่โชคดีมาก เพราะว่าระวังเหยียบอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เนี่ยที่เราจะเห็นแต่งตัวจากข้างหลังเนี่ย ก็คือมันเป็นวันฮาโลวีนด้วย แล้วที่นี่เขาก็จะแต่งตัวประมาณเนี้ย เยอะเต็มไปหมดเลยวัยรุ่นเดินกันเต็มมากครับ นึกว่าอยู่ชินจูกุ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทริปนี้ถามว่าสนุกให้เต็ม10เนี่ยให้เท่าไหร่ต้องบอกให้ 9.5 เพราะว่าก็จะ มีทริปเราต้องไปต่างจังหวัดแล้วมันอาจจะแบบว่าไปไม่ถึงบ้าง เฟลบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่เยอะนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กดติดตามนะอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตาม ช่องพาเพื่อนเที่ยวด้วยในช่องพาเพื่อนเที่ยวก็เนี่ยแหละเราจะทำรายการนี้ครับพาแฟนเที่ยวไปกับ The Fan ครับแล้ววันนี้ขอปิด คลิปสุดท้ายวันสุดท้ายคืนสุดท้ายของที่นี่ครับฮอกไกโดและตอนนี้เราอยู่ที่ฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปปิดตรงนี้กะไปครับเดี๋ยวไปปิดที่นิกะกันไป อะไร เนี่ยเรามาเย็นวันศุกร์เราจะกลับเป็นเย็นวันศุกร์ดียังดีที่คืนนี้เราได้อยู่อีกวันหนึ่ง
เอาเรามาเย็นวันศุกร์เหรอ
ไม่หมายถึงเรายังโชคดีที่เราได้อยู่ที่นี่ในเย็นวันศุกร์ นี่ครับนี่คือ บรรยากาศของที่นี่นะครับ ในวันนี้นะเพราะว่า <laughs> ทุกคนก็จะแต่งตัวมาแบบนี้นะครับ นะไก่ <laughs> เนี่ยไก่กะกะ อ่ะครับมา
ตรงนี้ไป
ก็วันนี้นะครับต้องบอกว่าสนุกมากครับทริปฮอกไกโดแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ซัปโปโรครับกับพาแฟนเที่ยวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับป้ายที่เราเห็นเนี่ยคือสถานที่เช็คอินของที่นะนิกะวิสกี้นะครับก็เดินมาอยู่ตรงย่านซูซูกิโนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับก็พาแฟนเที่ยววันนี้สนุกมากครับแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายชิว
พาแฟนเที่ยวให้สุดวัน ไปด้วยกันทุกที่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น จะทะเลหรือภูเขาแค่มีเธอข้างฉันก็กลายเป็นทริปที่น่ารักที่สุดในโลก The แฟนพาแฟนเที่ยวทุก moment เก็บความสุขเล็กไว้เป็นรูปภาพในใจ ขอเป็นแฟนที่คอยพาเธอไปเรื่อยไป ไม่ว่าเมื่อไร ก็จะเที่ยวกับเธอแบบนี้